สวัสดีครับในช่วง สิบ ปีหลังมานี้หนึ่งในชาติที่ก้าวขึ้นมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของโลกฟุตบอลก็คงจะหนีไม่พ้นพลพรรคทีมชาติเบลเยียมที่มีดาวดังอย่างเควิน เดอ บรอยน์ เอเด็น อาซาร์และโรเมลู ลูกากูรวมไปถึงนักเตะชื่อดังอีกหลายคนจนแฟนบอลต่างขนานนามว่ามันเป็นยุคทองของทีมชาติเบลเยียมซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะเบลเยียมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพันสนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะเบลเยียมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ ห้า ได้แก่ยูริ ติลมัน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทัพเลสเตอร์ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรโดยสำหรับยูริ ติลมัน เลสเตอร์นั้นทำการยืมตัวเขามาจากโมนาโกในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ก่อนที่เขาจะโชว์ฝีเท้าได้อย่างร้อนแรงจากการลงสนามไป สิบสาม นัดซัดไป สาม ประตูกับอีกถึง สี่ แอสซิสต์และนั่นมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทัพจิ้งจอกสยามทุ่มเงิน สี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทัพซึ่งตลอดห้าฤดูกาลยูริ ติลมันนั้นลงสนามให้กับเลสเตอร์ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นัดยิงไปได้ ยี่สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์พอพาทีมคว้าแชมป์ไป สอง รายการซึ่งในฤดูกาลนี้มันจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของติลมันกับเลสเตอร์ซิตี้เพราะสัญญาของเขานั้นกำลังจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาล นักเตะเบลเยียมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สี่ ได้แก่ คริสติยองเบนเตเก้กองหน้าวัย สามสิบสอง ปีจากสโมสร ดี ซี ยูไนเต็ดที่ในเวลานั้นย้ายจากแอสตันวิลล่าไปร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว สี่สิบหกจุดห้า ล้านยูโร โดยถ้าจะให้พูดถึงชื่อของคริสติยองเบนเตเก้นี่คือหนึ่งในดีลที่ผิดพลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัพหงแดงลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้เพราะถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เงินค่าตัว สี่สิบหกจุดห้า ล้านยูโรนั้นไม่ใช่เงินน้อยๆ แต่ฝีเท้าของเบนเตเก้นั้นก็เหมือนนักเตะธรรมดาที่หาได้ทั่วไปในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมกับค่าตัวที่สูงถึง สี่สิบหกจุดห้า ล้านยูโรอย่างแน่นอน แต่มันก็ยังเป็นโชคดีที่ในฤดูกาลต่อมาลิเวอร์พูลนั้นไหวตัวทันและได้ทำการปล่อยตัวเบนเตเก้ไปให้กับคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านยูโร เพราะไม่งั้นทัพหงแดงนั้นน่าจะขาดทุนมากกว่านี้อย่างแน่นอน นักเตะเบลเยียมที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สาม ได้แก่ เควิน เดอ บรอยน์ โคตรมิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ย้ายจากโวล์ฟสบวร์กมาร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เงินค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนั้น ถือได้ว่าเป็นเงินที่มีมูลค่ามหาศาลมากๆ แต่ทว่ามันก็ต้องชื่นชมสายตาที่เฉียบคมของมานูเอล เปเยกินีกุนซือของแมนซิตี้ในเวลานั้น ที่ได้ทำการคว้าตัวเควิน เดอ บรอยน์มาร่วมทัพ และเดอ บรอยน์นั้นก็ก้าวเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญของแมนซิตี้ในทันที ก่อนที่จะพาทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์ไปมากถึง สิบเอ็ด รายการ โดยตลอด แปด ฤดูกาล เควิน เดอ บรอยน์นั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไป สามร้อยห้าสิบเอ็ด นัด ยิงไป เก้าสิบหก ประตูกับอีกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แอสซิสต์ ซึ่งในเวลานี้เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอล นักเตะเบลเยียมที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สอง ได้แก่ โรเมลู ลูกากู กองหน้าวัย สามสิบ ปีจากสโมสรเชลซี ที่ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโร โดยก่อนหน้านี้โรเมลู ลูกากูนั้นเคยอยู่กับเชลซีมาแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แต่ทว่าหลังจากไม่ได้รับโอกาสลงสนามเขาก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพเอเวอร์ตัน ก่อนที่ลูกากูนั้นจะค่อยพัฒนาฝีเท้าขึ้นมา และกลายมาเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นยอดในท้ายที่สุด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เชลซีนั้นตัดสินใจดึงตัวโรเมลู ลูกากูกลับสู่ทีมอีกครั้ง ด้วยค่าตัวระดับสถิติสโมสรที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโร แต่ทว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของเชลซีเลยก็ว่าได้ เพราะลูกากูนั้นกลับมาเป็นบิ๊กตู้คนเดิมที่ฟอร์มอย่างกระสักกระเบือ ก่อนที่เชลซีจะตัดสินใจส่งตัวเขากลับไปอยู่กับอินเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว และแล้วก็มาถึงนักเตะเบลเยียมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งได้แก่ เอเด็น อาซาร์ แนวรุกวัย สามสิบสอง ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดที่ย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร โดยสำหรับดีลของเอเดน อาซาร์ เรอัลมาดริดนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อทำการกระชากตัวเขามาจากเชลซี แต่ทว่าเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรนั้นแทบจะสูญเปล่าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอาซาร์นั้นกลายร่างมาเป็นไอ้เต้าอ้วนแห่งเรอัลมาดริดที่ได้รับบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวอยู่เป็นประจำ ซึ่งตลอด สี่ ฤดูกาลอาซาร์นั้นลงสนามให้กับมาดริดไปเพียงแค่ เจ็ดสิบหก นัดเท่านั้น ซึ่งผลงานนั้นก็ยังย่ำแย่อีกด้วย เพราะอาซาร์สามารถทำไปได้เพียงแค่ เจ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ แต่ทว่าด้วยอานิสงส์ของทีมมันจึงทำให้อาซาร์คว้าแชมป์ไปถึง หก รายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในชีวิตของเอเดน อาซาร์